ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตา ด้วยไพ่ยิปซี หรือไพ่ tarot tarot card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ tarot tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตก หรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต เพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกันย์ Virgo ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ถึง 23 กันยายน เป็นการทำนายประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ไพ่ที่ได้ ใบที่ 1 ราชินีถือถ้วย ใบที่ 2 The Star ใบที่ 3 9 เหรียญ ใบที่ 4 The Tower ใบที่ 5 อัศวินถือเหรียญ ใบที่ 6 9 ถ้วย ใบที่ 7 The World ใบที่ 8 The Fool ใบที่ 9 The Moon ใบที่ 10 2 ดาบ การเรียน การศึกษา สติปัญญาปกติทั่วไป ไม่ค่อยเอาแน่เอานอน ชอบเปลี่ยนใจ รวนเร การเรียน การศึกษา เกี่ยวกับด้านการแก้ปัญหา การใช้เสน่ห์ทางด้านรูปร่าง หน้าตา วาจา ด้านไอที ด้านอินเทอร์เน็ต เครือข่ายไร้สาย ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ การงาน อาชีพ งานที่ต้องนำปัญหามาแก้ไข ปรับปรุง พัฒนา ต้องใช้รูปร่าง หน้าตา วาจา มีการเปลี่ยนแปลงบ่อย งานใช้ความสร้างสรรค์ จินตนาการ การงาน อาชีพ ที่ปรึกษา นักวิเคราะห์ นักพัฒนา ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ โปรแกรมเมอร์ วิศวกรด้านไอที พริตตี้ ดีเจ พิธีกร วิทยากร งานสื่อโฆษณา ออนไลน์ ไม่เหมาะกับงานที่ต้องเดินทางไกลๆ หรือทำงานต่างประเทศ การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้มาจากงานประจำ งานที่ทำแบบมีระยะเวลาไม่ยาวนาน เป็นเงินจำนวนค่อนข้างมาก แต่ก็มีเหตุให้ใช้จ่ายเงินหรือเสียเงิน ไปกับการแต่งตัว หรือการเปลี่ยนแปลงในจำนวนเงินที่มากเช่นกัน หรือมีมากใช้มาก หรืออาจไม่เหลือ ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างระวัง สุขภาพ อุบัติเหตุ อาการเจ็บป่วยไม่มี ค่อนข้างสุขภาพแข็งแรง ให้ระวังเรื่องการผ่าตัดทำศัลยกรรม ช่วงนี้ให้งดการเสริมเติมแต่งที่ต้องมีการผ่าตัด และให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางระยะใกล้และระยะไกล ความรัก ครอบครัว คนโสด จะพบรักจากคนวัยใกล้เคียงกัน หรืออายุห่างกันเล็กน้อย ดูมีเงิน ภูมิฐาน แต่ได้แค่ดูๆกันไปก่อน ยังไม่ถึงขั้นเป็นคู่รัก คนที่มีรัก มีครอบครัว มีการทะเลาะกันเป็นประจำ ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือคิดระแวงกันไปเอง ควรเชื่อใจกัน และมุ่งมั่นทำงานเก็บเงิน